สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน ตอนนี้นะคะข้าพเจ้ากับ Kung Chan นะคะ ทานอาหารเรียบร้อยแล้วค่ะ คราวนี้เราจะมาเตรียมของหวานนะคะ เรียกว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงของอิจิโกะนะคะ ก็คือสตรอเบอรี่นะคะ คราวนี้ว่าเราจะจัดเตรียมยังไงให้สวยงามนะคะ แล้วก็ เป็นอาหารเป็น เดสโตะขนมหวานอย่างไวภายใน1นาทีไม่ยากเลยค่ะ นี่ค่ะคุณแบบ
雪見大福。
はいค่ะ มิกิ
雪
はい
見大福。
ยูคิมิไดฟุกุนะคะ ขนม โมจินะคะ ข้างในเป็นไอศครีมค่ะ แต่ว่าพอเป็นช่วงนี้นะคะ เป็นอโนเรียวริชุนนะคะ ก็เป็นช่วงสตรอเบอรี่เขาก็จะเป็นทำเป็นขนมแล้วแต่ช่วงฤดูกาลนะคะ ให้อิกิมาโช ทำขนมหวานนะคะ ภายใน1นาทีเสิร์ฟอย่างสวยงามค่ะ เดี๋ยวเราตกแต่งให้สวยงามค่ะ เด้อโซ นะคะ ขนมไดฟุกุให้อาเกเตคุดาไซ อาเกเตโอ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็เสิร์ฟเลยค่ะ ให้ คิเรให้อ่ะโอเค ให้วากาตะไปこれ日本ให้คิเรこっちคิเรคุดาไซよไหน日本教えてください。
置いてください。
置きて
開けてください。
後で何
開けてください。
開けてわかった。どっちはい、きれい。
いや、きれいに置いてください。
きれいに、きれいちょっと後でค่ะきれいに
置いてください。
置いてくださいนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะเป็นรูปสตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวเราต้องรีบทำค่ะ เพราะมันเป็นน้ำแข็งนะคะ มันเป็นของนั่นนะคะ แล้วก็ในเซตนี่แหละค่ะ ส่วนมากเขาก็จะให้เป็นตัวนี้มาให้ด้วยนะคะน้ำจิ้มนะคะ ค่ะ แต่ด้วยความที่เรากินบ่อยเราเลยเก็บเอาไว้ค่ะอัตโตเดะนะคะ ให้คิเรคิเร本当
うん。
うん、あ、一番でかい方がいいよ。一番一個だけ、一個だけ。
うん、2個2個でいいよ。
うん。
綺麗ね。
うん。
綺麗よ。綺麗ね。綺麗じゃないの？はい。
これ、これいらないいですか？うん。これนะคะ จะได้ทานง่ายเอาออกนะคะ ค่ะ นี่นะคะ
あ、穴が開いてますよ。
โอ้ この方がいいねจัดด้านให้สวยๆนะคะนี่ ค่ะจัดด้านให้สวยๆ Kung Chan นันโกะ食べたい一個二個
2個。
二個はいあどうぞあどっちきれい Kung Chan จะกินสองนะคะ เอาด้านที่สวยๆどっちあもっともっとてくださいどっちきれいどっち好き食べてくださいどっち好きですかはいこれはい後でก็ใช้นมข้นนะคะนมข้นหวานนะคะこれ日本語教えてくださいこれは何ですかね
はい。コンデンスミルクかけてください。
はいค่ะเปิดนมข้นหวานนะ
かけます。
ทำให้สวยๆนะคะきれいきれいくださいようんはいあのこれของ Kung Chan はいโอเค私これ this style これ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 違いますนี่ค่ะ ต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มันจะสวยอ่ะคราวนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะแค่นี้ค่ะเรียบร้อยค่ะเป็นขนมหวานนะคะ เนี่ยค่ะอย่างนี้นะคะทำให้สวย จริงๆแล้วนะคะจะมีเอโต วัตถุチョコレートもし欲しいからチョコレートこれしてこれ少しだけ開けてチョコレートはいあそこあそこあそこ魔法瓶の近く上見たチョコミキ上はいはいはいนี่ค่ะ นี่นะคะให้แล้วก็โรยนิดนึงนะคะนี่ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะมันเป็น superfood นะคะช็อก cocoa nib นะคะให้นี่นะคะแล้วก็โรยนิดนึงค่ะตัวนี้นะคะให้โดโซ อุเอะ少しだけแค่นี้ค่ะก็เป็น dessert 少しだけね綺麗綺麗上上これだけこれこっちこっちだけ上少しだけチョコレートはいนี่ค่ะถึงจะ perfect Kung Chan วะ
いらないね。
Kung Chan ไม่เอาเรียบร้อยค่ะโอนาเมะเมนูอ่ะนั่นโอนาเมะนั่นนี่ นั่นนี่
いちご大福のいちごコンデンス添え。よくわかんない。
<laughs> โอเคค่ะตั้งชื่อค่ะงั้นเดี๋ยวก็เราก็ไปทานขนมหวานนะคะ ขนมไดฟุกุสตรอเบอรี่แล้วกันนะคะไอศครีมไดฟุกุสตรอเบอรี่ค่ะนี่ค่ะง่ายๆค่ะเพื่อนๆเพียงแต่ว่าเพื่อนๆลองหาจานที่สวยๆน่ารักน่ารักแล้วก็มีของหวานอะไรที่เรามีมาจัดตกแต่งให้เรียบร้อยแค่นี้เรียบร้อยแล้วค่ะเป็นของหวานที่ทานกันในครอบครัวนะคะสวัสดีค่ะขอตัวทานก่อนนะคะเดี๋ยวไอศครีมละลายค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ